เกิดการปะทะ
กองทัพ ล้านช้าง
เร็วไอ้จ๋าเร็ว
และล้านนา
ตามขบวนมา นี
ประทะห่น้า
เฮ้ย โอ้
จากพระโอรสและพระธิดาองค์น้อย
เฮ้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 
ชมบทบาทการแสดงของ
หนี
พระเอกน้องนายเคียงฟ้า
ไปไหน
นางเอกน้องอ้อพิยดา
โอ้ โอ้โอ้
นี่
โอ้
นี่
หมายุทธยาหมายุทธยาหนีซะลูกหนีซะลูก
โอ้ เป็นไงจ้องแทงอย่างเดียวนะ
โอ้โห
จ้องจะแทง
หมา หมาเพชรบุรีวิ่งเอาเลยอะ
แล้วน้องนายเขาจะเริ่มหัดแทงแล้วเขาก็จ้องจะแทง
ถิ่น ถิ่นเพชรบุรีถิ่นพี่นะน้องอ้อม
แม่ คิดว่าน้องกลัวหรือไง
เออ
เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะเจรจานี่เราพร้อมใจกันลงจากม้าก่อนได้ไหม
น้องก็ว่าดีเหมือนกันแหละ
ฝ่าบาท
ไอ้แดงเอาหมาไปเก็บมึงอะ
ตายแล้ว
ฝ่าบาท ไอ้จ๋าฝากแบ่งให้กูครึ่งหนึ่ง
นายทัพหนุ่มรูปหล่อ
ว่ายังไง
ข้าจะอยากจะรู้ ว่าท่านนามใด
อยากจะรู้ จะบอกให้ก็ได้ อยากรู้จักชื่อพี่และน้อง
โอ้โห
แม่
โอ้โห
โอ้ยฟังอ่านแล้วกัน
แรงเยอะจริงๆเลย
เอาวันนี้บ้านเขาบ้านเขา
บ้านพี่นะบ้านพี่นะถิ่นพี่นะระวังออกเพชรบุรีไม่ได้นะ
โอ้ย
ไม่กลัวหรอกรุ่นพี่ดาซะแล้วจะบอกให้อบุญข้าพเจ้ามีนามว่าจุฑามณี
จุฑามณี
ใช่ทำไม
พี่ค่ะ
แค่ชื่อยังกลัวเป็นไงล่ะ
ข้ารังสรรค์ว่ามาทำแม่งจะแน่
ทำไมหรือฝ่าบาท
ผู้ชายอะไรชื่อจุฑามณี
และสิ่งสำคัญกระตุ้งกระติ้งดูดิโดยเฉพาะอีนั่นน่ะสตรอเบอรี่
อะไร สตรอเบอรี่อะไร
ไม่ใช่ ก็สตรอเบอรี่ไง
กูแค่สตรอเบอรี่เฉย
ถามหน่อย
ว่ายังไง
เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ก็ผู้ชายไง
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิง
หลุดมาบ้องแล้วอยากรู้ผู้หญิงผู้ชายไม่ยากเลย
เอาอย่างไงจ๋า
หลอกให้มันพวกมัน ว่างจากศึกสงครามกินมะยมดองแล้วเราจะรู้เลยมันผู้หญิงผู้ชาย
เออ
มันจะรู้ได้ยังไง
อ้าวถ้าเกิดผู้ชายนะ
เออ
มันพักกองค่าย
ยังไฟขี้สงสัยจริงๆเลย
มันปวดท้อง เยี่ยวไปนู่นขี้จะอยู่นี่
เออ อ้าวแล้วผู้หญิงล่ะ
ถ้าเกิดเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงยังไง
ขี้กับเยี่ยวจะรวมกัน
ฮะแล้วถ้าเกิดเป็นกระเทยล่ะ
โอ้ยกระเทยก็ไม่ยาก
ยังไงกันเลยยังไง
กระเทยเนี่ยขี้อยู่นี่
เออ
เยี่ยวไปนู่น
มึงรู้ได้ยังไง
รู้ดีจริงๆนะมึงอะ
พูดเห็นภาพเลย
มันแตกมันแตกเอา
ไปแอบดูใครเข้ามา
เป็นตั้งแต่กำเนิดหรือเกิดแล้วเพิ่งเป็น
ลิเกเนี่ย
อ้าวก็เพิ่งจะเป็นเมื่อตะกี้เนี่ย
สองห้องเลยเฮ้ย
ใครเขาเพิ่งเป็นกันเล่า
หลุดมาแล้ว
หลอกถามจริงเลย
ไม่อย่างนั้น เราเจอกันหน่อย
เอาละวะ
ตั้งสติพระเจ้าค่ะตั้งสติ
ใครจะกลัว
มึงจะเข้ามา
อย่าเข้ามานะมึง
กูแทงอะ
มองเจ้าหนุ่ม คนนี้
ทำไม
โอ้ ช่างมาตี สำนวน ดูเรือนร่างบางส่วน
จ้องหน้าดูเลย
อย่ามองนะ ขโมยรบกวน ทอโซ สงสัยในอก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
พกพระ
อย่าเข้ามานะ
ขอดูหน่อย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อยปากแตกจริงๆด้วย
โอ้โห โหดเหลือเกิน
เฮ้ย
ยังไม่ทันอะไรเลยเคียงฟ้า
บอกให้ฟังว่าถิ่นนี้ถิ่นพี่เดี๋ยวสั่งให้ลิงเขาวังล้อมรถเลยนะ
นั่นไง
โอ้ยลอง
โอ้ยเก่งนัก
ชิงหมัดพี่ดาหน่อยไหม
แหม
จะบอกให้ต่อยเจ็บกว่าตบอีกนะ
เดี๋ยวเราเห็นดีกันว่าอะไรเจ็บกว่า
เอา
พิยดาบอกไปไม่กลัวเราเป็นหลานผู้ใหญ่สั้น
อะไร
เอาละวะ
เออถึงไหนแล้วเนี่ย
แน่
นั่นไง
พอพูดถึงผู้ใหญ่สั้นนึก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 ไม่ออกเลยเป็นไง
นึกไม่ออกนึกไม่ออกลำวัด
สงสัยในอก พกพระเออ จึงเกะกะ หาเรื่อง หรือจะแขวน พระเครื่อง
อยากมีเรื่องหรือไง
เรามาคุยเครื่องมาขอ
ทำไม
มีห้อยคุณแผน ก็แขวนสมเด็จ อย่างน้อยวัดเกต ชัยโย
นาน วัดเกตชัยโยอ่างทอง
หลวงพ่อโต
เออ ของกูวัดเกตชัยโยเว้ย
เดี๋ยวมึงดูวัดกูมั่งเดี๋ยวมึงดู
ของมึงคงจะเป็นหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดหิน
เดี๋ยวมึงดูวัดกู
ขอมอนิเตอร์ตัวนั้นได้หน่อยครับ มอนิเตอร์
ได้ฟังพยอดบุรุษ ดูหรือ
เข้ามา
มาพูดลวนลาม เราก็เป็นชาย ลูกงาม ทำไม มาถาม งอ เราเป็นนักเลงเล่นพระ
อ๋อ
แต่ ก็ไม่รังลานใคร เราแขวนพระ ไว้ เตือนใจ ใช่มีนิสัย
โอ้
ยาสอง
ยัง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 
เป็นไงเป็นไงเออ
เป็นของแท้
โอ้โห
โอ้โห
มีสาว
กูเริ่มเกลียดไอ้ลิเกตัวนี้ซะแล้ว
มี มีสาวหลักด้วยเฮ้ยเคียงฟ้ามีสาวหลักด้วย
แหม มีท่าเยอะจริงเลย
พี่หลักดีน้อง
เป็นของแท้ ที่แม่ให้ รับรองไม่ใช่ของแก พระองค์นี้ แม้มีเสน่ห์ใครแขวนทั้งเก๋ ทั้งโก ห้อยหลวงพ่อคุณแขวนพวง
หลวงพ่อคูณนี่เอง
มาพร้อม
มึงฟังชัดๆ
กับหลวง
โอ้โห
พ่อโต
โอ้โห
สะเทือนทั้งกูเลย
มาสององค์เลยเว้ย พระองค์สององค์
ไง เออ
หลวงพ่อคูณ
ในหลวงพ่อคูณ รุ่นไหน ขอเช่าไปใช้ ในนะ
อ๋อ ไม่ได้ หรอกนะจ๊ะ ประเดี๋ยวเกศพระมันจะโผล่
เป็นพระปุก เนื้อดิน หรือว่าเป็น องค์ชิน
อ้าว
เงินดี
มีดูด้วย
ฉันเพิ่งดู เมื่อตะกี้ พระเนื้อสี ก็ก็
โอ้ฝ่าบาท
ง่ายง่าย
พระเนื้อสีโกโก้
เอา
ง่าย
ของเขาสีโกโก้ฝ่าบาท
ให้รู้ซะบ้าง
สงสัยสงสัยจะเป็นขุนแผนบ้านกลาง
ดูของฝ่าบาทบ้างหรือยังว่าเกศพระสีอะไร
เดี๋ยวดูก่อน
เว้ยเว้ยเพียงฟ้าเพียงฟ้าทำอะไรอ่ะ
ลองดูสิลอง ฮะ
เฮ้ย
สีอะไร
ตายแล้ว
ฮะ
พระกูสีดำปรือเลย
โอ้
อ๋อสีดำเนี่ยคงจะเป็นนางพญางิ้วดำ
เป็นไงโอ้โหพระเพชรบุรี
นางพญางิ้วดำ
พระเพชรบุรีดำปื้อเลย
เป็นพระโก เนื้อดิน หรือว่าเป็น องค์ชินเงินดี
เป็นไงเด้อซะด้วย
เอาก็เพิ่งจะดูเมื่อตะกี้ ก็บอกว่าพระเนื้อสี ก็ก็
ป้องกันศัตรู งูพิษ หรือกันมีดกันไม้
ป้องกันเด็กๆร้องไห้ ป้องกันผู้ใหญ่โมโห ถ้าเห็นเกศพระจะ ร้องไห้
โอ้โห
โอ้ พระ วัดบาง นมโค
โอ้โห
แม่
รู้ทุกพระ
เนอตามเลย
พระบาท
เย็ดยางสู้เลย
เอา
อย่าไปยอมพระราชบุตร
วะ อย่างนี้ก็สวย
มา
ให้ขึ้นมาแม่
อะสิ
เดี๋ยวมึงได้โดนแน่
เข้ามาประลองด้วยยุทธทุยทีเถอะ
เจอกันแล้ววะ
ถ้าท่านเก่งจริงก็เข้ามา
แล้วเฮ้ยลิเกไปกันเลย
เข้า
เฮ้ยเอาข้างไหนเป็นต่อเอาข้างไหนเป็นต่อ
ไปทางไหน
กูเอาข้างกูเลย
พอมึงเป็นต่อกูต้องเป็นต๋องต่อกระต๋องวงผู
เอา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  เอาแน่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 
โอ้โห
ยอมที่ไหน
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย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 อยู่บนไว้ลูกอยู่บน้เออ
เฮ้ย เฮ ย ผู้ชายอยู่บนนานอย่าโอ้โหเฮ้ยอยู่บนผู้ชาย
อยู่บน
โอ้โห
หน้าไม่อาย
โอ้โหย่อเหยย่อเหย
เจ็บใจเจ็บใจ นี่เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
พระราชบุตร
เฮ้ย
วาย
อ้าว
รีบตามไป รีบตามไป
ไม่